ก็กลัวนะคะเพราะโหไม่ได้เลยแล้วตาเตอเราก็แสบไปหมดเลยมันหายใจไม่ได้เลยอะค่ะ ค่ะวิ่งไปกล้ามเนื้อได้นะแต่หัวใจล้มเหลวมาก <laughs> คือหมายปอดเจ๊ง
อ่า
ไม่อยากให้ไปเครียดอะไรเยอะเราเป็นมนุษย์เรามีหน้าที่ต้องปรับตัวตามสภาพแวดล้อมเนาะตอนนี้เหมือนเมื่อโลกมันเป็นแบบนี้อะค่ะก็ต้อง survive ให้ได้อะไรอย่างเงี้ย แอนว่ามีเรียเขาเป็นผู้หญิงที่มาเหอะรับได้หมดทุกอย่างแล้วอะคือเขาเจอมาจนเขาแบบมีเกราะป้องกันตัวเองที่แข็งแรงแล้วอั้มกับแอนไม่ได้มีอะไรกันนะ คือเราต้องแยกสถานะให้ชัดเจนอะไรเงี้ยกับอั้มก็ยังเป็นเพื่อนที่เราปรารถนาดีต่อกันปกติไม่จำเป็นว่าเพื่อนฉันเพื่อนเธอแบ่งกรุ๊ปแบ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นนะคะเราตัวตรงกันแล้วแอนว่าเราต้องรู้ว่าเส้นเรื่องของแต่ละคนเป็นยังไง
พี่แอนถามเรื่องการออกกำลังกายก่อนเราจะเห็นเราวิ่งทุกเช้าแต่ว่าตั้งแต่ต้นปีมา หมอกเยอะกว่า เรามันเป็นยังไงบ้างออกกำลังกายครับ
อ๋อก็กลัวนะคะเพราะหมอกมันโอ้โหไม่ได้เลยแล้วตาเตอเราก็แสบไปหมดเลยมันหายใจไม่ได้เลยอะค่ะแอนก็เลยเปลี่ยนการวิ่ง ไปวิ่งในลู่วิ่งที่บ้านแทนแล้วก็ไปปั่นจักรยาน ในสตูแทนในที่บ้านด้วยที่บ้านก็มีที่เครื่องปั่นจักรยานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับแอนนะคะค่ะ
อืม
อันนี้เริ่มแต่เมื่อไหร่ครับพี่แอนที่แบบต้อง
เริ่มตั้งแต่ค่าฝุ่นที่มันโชว์มาตั้งแต่ต้นปีเนี่ยค่ะเราก็เลยต้องจัดกิจกรรมการออกกำลังกายเราใหม่
อ่า จริงๆก่อนหน้านี้มันมีฝืนไหมที่แบบว่าอยากฉันอยากไปวิ่งธรรมชาติ
อ๋อมีอยู่แล้วค่ะจริงๆแอนก็ไม่ได้แคร์มากมายอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เหมือนแบบอะเหลืองๆเกือบแดงอะๆๆๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยบ้างแต่ว่าเช้าๆมันมักจะยังไม่แดงจัดมันยังไม่แดงจัดเพราะว่าแอนตื่น6โมงแต่สัก7โมงมันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วอะไรอย่างเงี้ยแอนก็จะรีบรีบทำให้เสร็จก่อน7โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ง่วงแล้วนะ อ๋อ อ่า อืม
ว่าครั้งนี้อีกมันดูมันแน่นมันหนาแน่นมากเลยพี่แอน
อ๋อครั้งนี้ไม่ได้เลยค่ะวิ่งไปกล้ามเนื้อได้นะแต่หัวใจล้มเหลวมาก <laughs> คือหมายปอดเจ๊ง
<laughs> อ่า
อะไรอย่างเงี้ยมัน <laughs> ไม่ได้มันแลกมาแล้วมันไม่คุ้มอะค่ะ
ไม่งั้นถามทางวิชาการมันเป็นหนักกว่าเมื่อมกราต้นปีที่แล้วไหมเพราะว่าพี่แอนก็วิ่งกลางแจ้งมาโดยตลอดถ้าเทียบกันแล้ว
แอนว่าเหมือนปีเนี้ยหรือว่าคนพูดกันเยอะก็ไม่รู้เราเลยรู้สึกมันดูซีเรียสขึ้นน่ะค่ะ
อืมอืมอืม
ปีที่แล้วแอนก็ฝืนๆอยู่นะแต่มันเป็นช่วงสั้นๆค่ะก็เลยคิดว่า ระยะยาวไม่น่าดีกับสุขภาพก็อาจจะต้องปรับการใช้ชีวิตบ้างค่ะ
อืม
แต่ว่าทุกครั้งที่ถ้าเกิดมันมีฝุ่นอะไรแบบนี้เข้ามาพี่แอนจะไม่เอาเลยไม่ออกเลย
อืม
ออกบ้างค่ะบางทีแอนจะพาหมาไปเดินอย่างเงี้ยค่ะแอนไม่วิ่งก็ได้วันนี้เพราะถ้าวิ่งเรายิ่งออกซิเจนเราต้องการเยอะเราก็จะหายใจลึกมากแอนก็จะใส่แมสแล้วก็ค่าฝุ่นอะกลางๆวันนี้ก็พาลูกเดินมันจะไม่ถึงขั้นแบบจะใช้ชีวิตแบบเหมือนจอดรถทิ้งไว้กับบ้านเลยอย่างเงี้ยไม่ได้มันก็ต้องออกไปใช้ชีวิตอะ
อืม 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 อย่างเวลาคนมาถามว่าเวลาวิ่งแล้วใส่แมสคนที่ไม่ได้วิ่งเขาถามว่ามันอึดอัดไหมหรือมันหายใจ
อ๋อแอนฝึกเรื่องการวิ่งใส่แมสมาตั้งแต่สมัยโควิดนะคะ
อ่าอ่า
คือวิ่งไปใส่แมสไปเนี่ยฝึกมาเป็นเดือนเลยค่ะเป็นเกือบปีเพราะฉะนั้นวิ่งได้ค่ะ
อืม
แต่ไม่ใช่แมสแบบ N95 เลยใช่ไหมเขาเรียกอะไรที่ไม่แบบเหมือนของหมอใส่อย่างนั้นนะเราโอ้โหอันนั้นไม่ไหว
ไอ้ที่เป็นแบบหนาๆเนี่ย
พี่แอนได้รับผลกระทบยังไงบ้างกับฝุ่นครั้งนี้ที่มันกลับมาพี่แอน
อ๋อก็คือกิจกรรมการใช้ชีวิตก็จำกัดพื้นที่ลงแล้วก็ มันแสบตารู้สึกได้เลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะหายใจแล้วเป็นหวัดบ่อย
อืม
ที่เห็นนะคะก็เลยใช้วิธีเลี่ยงโดยการ เป็น gym home เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่คนที่เราต้องปรับตัวนะควรจะมีพื้นที่ที่บ้านสัก ไม่กี่ตารางเมตรอะค่ะเอาลู่วิ่งราคาไม่ต้องแพงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือเครื่องจักรยานสักอันนึงเอาไว้ในบ้านในเวลาที่เราไม่สามารถไปออกกำลังข้างนอกได้เราอาจจะต้องปรับตัวแบบนั้นค่ะ
อืม อืมอย่างด้วยความที่เราเป็นผู้จัดแล้วต้องออกกองกลางแจ้งเอาต่อเนี่ยมันมีผลไหมกับ
ค่ะ โอ้อันเนี้ยมันเราใช้ชีวิตนะมันทำงานนะคะ
อืม
บางทีมันก็ยากอยู่เหมือนกันนะ
มันเลือกไม่ได้
ใช่มันเลือกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วแอนมักจะถ่ายละครหลังเดือนเมษาไม่ใช่ช่วงพีคของฝุ่น
เพราะว่า อ่า
นึกออกไหมคะฝุ่นเขาจะมีการเผาหรืออะไรกันในช่วงเนี้ยเนี่ยช่วงเนี้ยปลายปีต้นปีอะ
อ่าเข้าใจ อ่า อ่าอ่า
เราไม่ได้ใช้ชีวิตตรงนั้นอยู่แล้วอาจจะไม่ได้กระทบกับแอน ใหญ่โตอะไรมาก
อันนี้เป็นสิ่งที่เราวางแผนเพราะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นี้ไหมหรือว่า
ไม่ค่ะเราเพิ่งจับสังเกตได้ว่ามันมักจะเกิดตอนนั้นโดยส่วนใหญ่แล้วอะสิ้นปีเราไม่ถ่ายละครกันอยู่แล้วไงคือค่าใช้จ่ายค่าบินค่ารถค่าน้ำมันอะไรแพงหมด
อ่า อ่า
production มักจะหยุดก่อนช่วง high season อยู่แล้วเราจะไม่ไปชนกับคนอื่นอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อเพราะว่าสิ้นปีเขาปิดงบไปแล้ว
ใช่ใช่ค่ะเราก็จะปิดก่อนหน้านั้นแอนก็เลยจะไม่ได้ไปชนในช่วงแบบฝุ่นกำลังมาเพราะว่าอากาศเย็นฝุ่นก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าก็คือเริ่มไตรมาสสองของปี
ใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องปรับตัวนิดนึง
อืม
อยากให้แอนฝากแนะนำคนที่ออกกำลังกายช่วงนี้และสุขภาพแบบว่าแบบฝุ่นด้วยพี่แอน
ค่ะ ก็อย่างที่บอกไม่อยากให้ไปเครียดอะไรเยอะเราเป็นมนุษย์เรามีหน้าที่ต้องปรับตัวตามสภาพแวดล้อมเนาะตอนนี้เหมือนเมื่อโลกมันเป็นแบบนี้อะค่ะก็ต้อง survive ให้ได้อะไรเงี้ยแล้วก็จัดสัดส่วนชีวิตใหม่ให้ความสำคัญกับสุขภาพอันดับหนึ่งของชีวิตเพราะว่าเขาเป็นต้นทุนใหญ่ที่สุดในชีวิตของเราก็อยากให้ทุกคนแข็งแรงแล้วก็ลองพิจารณาเรื่องการมียิมเล็กๆในบ้านนะคะเรามีพื้นที่เยอะแยะมากมายเก็บเสื้อผ้าเก็บกระเป๋าเก็บรองเท้าหรือแบบเหลือเฟืออะไรก็ได้อะเอาเขาสักสมมติ3
อืม
คูณ 4ตารางเมตรแอนไม่รู้เรื่องตารางเมตรนะสักนิดนึงอะไรเงี้ยสามารถปูเสื่อโยคะได้หรืออะไรอย่างเงี้ยลองให้เวลาแล้วก็ให้พื้นที่กับตัวเองมากขึ้นค่ะ
ก็คือเข้าใจยอมรับเพราะยังไงเราต้องใช้ชีวิตต่อไป
ใช่แล้วไปแต่อย่าไปเครียดค่ะก็คือก็เราเครียดไปเราก็ตายเร็วไม่เครียดเราก็ตายเร็วไม่ต้องเครียดอะไรนะเราก็ไม่ต้องสนใจ
ก็เลยไม่รู้ต้องทำยังไงเพราะยังไงก็ต้องอยู่ต่อไป
ไม่ต้องทำยังไงก็ชิลไปเลยค่ะ ใช่เราต้องใช้ชีวิตต่อค่ะ
เป็นยังไงบ้างลูกๆที่เราเลี้ยงดูมาเริ่มแต่งงานเริ่มเป็นฝั่งเป็นฝากันหมดเป็นยังไงบ้างกับเจม่ส์จิอย่างแต้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช ก็ใจหายเหมือนกันนะคะแป๊บหนึ่งเขาโตไปกว่าเราแล้วเขาก็มีครอบครัวกันไปแล้ว ก็ดีค่ะเราก็เห็นการเติบโตของเขาเราก็รู้สึกเราเป็นพี่สาวที่คอยดูเพื่อนน้องๆแบบประสบความสำเร็จในชีวิตรักไป
เออ เอ
ค่ะ
อย่างตอนเจมส์จิที่เจมส์จิพูดกับโฟมที่บอกว่าพ่อขอโทษนะที่อาชีพพ่อทำให้หนูต้องเจ็บปวดตรงนั้นพี่แอนอยู่ใน
อยู่ในเหตุการณ์ด้วยค่ะ
รู้สึกไงกับคำนี้มันรู้สึกหลายคนบอกมันทัดใจมากแล้วเป็นการขอโทษที่แบบ
คือในแอนเข้าใจเขานะคะเพราะว่าอาชีพเรามันยากมากเพราะเจมส์เขาเป็นที่รักของแฟนคลับนะเขาก็จะมีคนที่แบบรักแล้วหวงแหนเขาอะไรเงี้ยเวลาเขาแต่งงานทีมันก็อาจจะมีผลกระทบทางความรู้สึกกับคนที่รักแล้วหวงเขาอะไรเงี้ยเอฟเฟกต์มันก็เลยจะกลับไปที่ผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งผู้หญิงก็ต้องมีความเข้าใจในอาชีพผู้ชายแล้วก็ต้องอดทน
อ่า
ให้ทุกคนเข้าใจมากที่สุดก็ถือว่าเขาขอโทษก็คือเขาก็น่ารักมากเขาไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับโฟมอะไรเงี้ยแอนก็รู้สึกเป็นอะไรที่น่ารักนะคะแล้วแอนก็เชื่อว่าโฟมรู้มาตลอดแหละแล้วก็เข้าใจแล้วก็ไม่มีใครโกรธใครด้วยทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติของอาชีพเราอะค่ะ
อืมอืม
ก็เดี๋ยวมันทุกสักพักทุกคนจะปรับตัวปรับใจได้แล้วก็ปล่อยมือยอมให้เจมมีคู่ของตัวเองไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
กับความเป็นชอบของเจมส์เองอะค่ะที่แบบก็ไม่ยอมปล่อยมือโฟมเหมือนกันกับสิ่งที่มันเจอมาเหมือนกันนะ
อืม
ใช่อันนี้เราก็ชื่นชมความหนักแน่นของเขานะคะ
คะ
เพราะว่าจริงๆตัวเลือกหรือเขาเรียกอะไรอะความล่อแหลมของวงการบันเทิงสีสันมันเยอะ มันก็อาจจะทำให้เขาไขว้เขวได้ง่าย แต่ว่าเขาก็หนักแน่นกับน้องโฟมมาตลอด ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เราก็ต้องปรบมือให้เขาค่ะ
ทุกวันพี่แอนอยู่ในระหว่างทางของคู่เขามารู้สึกไงกับคำว่ารักของซูเปอร์สตาร์
รักเลยนะคะ
รักของซูเปอร์สตาร์เพราะว่าแบบรักกับซูเปอร์สตาร์มันต้องเหนื่อยขนาดนี้จริงไหม
แอนว่ามันอาจจะเป็นการเหนื่อยในอีกลีลาหนึ่ง สมมุติว่าถ้าเราไปรักกับนักธุรกิจ เราก็อาจจะเหนื่อยอีกลีลาหนึ่ง รักกับคนอาชีพเดียวกัน ก็เจอปัญหาอีกอย่างหนึ่ง แอนเชื่อว่าชนิดของมันต่างกัน แต่มันอาจจะมีปัญหาในแบบของมัน มันไม่ได้หมายความว่าคบดาราคบซูเปอร์สตาร์แล้วความรักคุณจะปัญหาบวมใหญ่ที่สุดกว่าของอาชีพอื่น เพียงแต่ว่าอาชีพดารามันถูกพูดถึงแล้วถูกอะไรอะ
ถูกจับจ้องถูก
ถูกจับจ้องมาก มันก็เลยถูกสนใจมาก
กลางแสง
มันก็เลยรู้สึกอย่างนั้นมากอะไรเงี้ย แต่แอนเชื่อว่าแม้กระทั่งข้างบ้านแอนที่เอาแค่แม่บ้านแอนกับคนรถแอนก็เป็นแฟนกัน เขาก็มีปัญหาในลีลาของเขาอะไรเงี้ย
อ่า
มันก็เป็นเรื่องปกติอะค่ะ
อืม
ถ้าถามแอนนะ
สนใจเอามาเป็นพล็อตละครเราไหมเราชอบ create สนใจไหมเนี่ยเพราะหลายคนอยากรู้ว่าเจมส์จิผ่านอะไรมาเยอะ
แอนทำชีวิตเจมส์จิได้นะ ทุกคนจะว้าวมากเลยอะ
เออ จริงเหรอ เราแสดงว่าเรารู้ในทุกๆตลอดระยะเวลา
ไม่รู้หรอกค่ะ ไม่รู้หรอกค่ะ เขาก็ไม่ค่อยเล่าหรอกค่ะ ไม่ค่อยรู้อะไรหรอกค่ะ
เอออย่างเวลาไปงานแต่งเนี่ยหลายคนจะมาโฟกัสที่พี่แอนกับเรื่องการใส่ซอง
ก็แซวไงคืออยากได้ซอง
เป็นยังไงบ้างมันกดดันไหมกับการที่แบบหลายคนคาดหวังซองใส
มันก็กดดันนะอะไรเงี้ยเราก็อย่าล้อเล่นเยอะสิใจไม่ดีอะไรเงี้ย
เพราะมีอีกหลายคู่ที่ยังไม่ได้
ใช่แต่งกันแหลกลานเลยแล้วแอนไม่มีสิทธิ์ได้ซองคืนด้วยนะ
อ่
อ้าว
เพราะแอนไม่ได้แต่งไง
า อ่า
เออ
นึกออกป่ะอย่างเจมส์เขาไปงานแต่งคิมคิมก็ต้องใส่ซองให้เขาคิมเขาไปงานแต่งเจมส์เขาก็แลกเปลี่ยนกันแต่เนี่ย
อ่า การแลกเปลี่ยน
มีแต่จ่ายกับจ่ายนะคะไม่ได้ได้กับเขาเลยนะคะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ไม่สามารถใส่ใครน้อยกว่าใครได้ด้วยไหมคะ
แล้วแต่
อ่า
แล้วแต่ การเดินทางใช้ชีวิตร่วมกันมา
อ๋อ
อะไรอย่างนี้ดีกว่ามันก็ไม่เท่ากันหรอก
อ่า
มันก็ไม่เท่ากันหรอกค่ะ
เพราะว่าสองคนก็ไปแล้วก็คือหมากกับเจมส์จิเนี่ยคือใกล้ชิดมาก
ใกล้ชิดใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะโดนทวงถามชุดใหญ่หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ตอนนี้ก็เลยมากดดันที่ณเดชน์กับยาย่า
โอ้โหอันนี้ไม่กล้าให้เขาเลยนะ
ไม่เอาประกาศเลย
เขารวยมากเขาอาจจะไม่ต้องให้แล้วอะไรเงี้ย
เออ
อาจจะซื้อผ้าเช็ดตัวให้พอแล้ว
เอาเหรอ
แอนทองประสมซื้อบ้านเช็ดตัวให้
ซื้อผ้าเช็ดตัวแบบสีคู่กันอะไรอย่างเงี้ยเป็นรับขวัญพอแล้วเพราะว่าเงินเขาว้าวมหาศาลแล้วอาจจะไม่ต้องการเงินจากแอนแต่
รับขวัญอย่างนี้เหรอ
อ่า
จริงๆของขวัญไม่จำเป็นต้องเป็นเงินนะคะคือเป็นของอะไรก็ได้ที่เป็นการเข้าบ้านใหม่ของบ่าวสาวเป็นของมงคลอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้นไม้สักต้นที่เป็นมงคลก็ได้แต่ทุกคนจะไปโฟกัสเรื่องตังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆตังมันก็ดีสุดเพราะว่าเขาก็จะได้รู้เขาอยากได้อะไรก็ซื้อไปเลย
มงคล มูลค่า
พี่แอนคิดว่าเขาคิดตรงกับพี่แอนไหมแบบเนี้ย
นะ
เขาคิดตรงกับพี่แอนไหม
<laughs> คำถามชี้นำคำถามชี้นำ
เขาเปิดซองพี่เขาอาจจะแอบด่าในใจอะไรเงี้ย ก็ได้ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะพี่แอนอีกเรื่อง
ไม่เคยถาม
หนึ่ง พี่แอนตอบได้เรื่องพี่นัทวันนั้นที่ไปงานแต่งงานพี่เจมส์เรื่องพี่นัทเป็นยังไงบ้างกับความแข็งแรงของเพื่อนเราคนนี้
ค่ะ วันแต่งงานพี่เจมส์อ๋อ
ที่ ก่อนหน้านั้น
เอาจริงๆวันนั้นแอนอยู่น้อยเพราะแอนมีงานต่อ แอนว่ามีเรียเขา เป็นผู้หญิงที่มาเหอะรับได้หมดทุกอย่างแล้วอะคือเขาเจอมาจนเขาแบบ มีเกราะป้องกันตัวเองที่แข็งแรงแล้ว แอนว่าเขาดูแฮปปี้ดีนะคะไม่ได้ดูมีอะไรน่ากังวล ค่ะ
ผ่านมาฐานะเพื่อนอย่างนี้เราก็พยายามที่จะคอยพาเขาออกมาแบบนี้เพื่อที่จะ
คือเขาอาจจะเหมือนพอเหลือพื้นที่ว่างความเป็นผู้หญิงโสดเนาะมันก็จะมีเวลากับเพื่อนมากขึ้นเป็นธรรมชาติอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นกับแอนหรือกับคนอื่น เขาก็อาจจะมีเวลามาเจอเรามากแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนอะไรกันมากขึ้น
หลายคนก็เลยเป็นห่วงพี่แอนเพราะด้วยความที่เราก็รู้จักทั้งสองฝ่ายว่าพี่แอนจะ
ค่ะ
ทำตัวถูกไหมหรือว่าอะไรอย่าง
อ๋อไม่จำเป็นเลยคือจริงๆอั้มกับแอนไม่ได้มีอะไรกันนะคะเราเป็นเพื่อนกันแล้วเราก็รักกันดีคือเราต้องแยกสถานะให้ชัดเจนอะไรเงี้ยกับอั้มก็ยังเป็นเพื่อนที่เราปรารถนาดีต่อกันเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้อยู่ในสถานะที่เป็นสามีของเพื่อนเรา
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเจอกันพูดคุยได้ปกติไม่จำเป็นว่าเพื่อนฉันเพื่อนเธอแบ่งกรุ๊ปแบ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นนะคะเราโตๆกันแล้วแอนว่าเราต้องรู้ว่าเส้นเรื่องของแต่ละคนเป็นยังไง
อืม
การดูแลกันมันต้องมากขึ้นไหมครับพี่แอนเพราะว่าด้วยความที่เขาเคยอยู่ด้วยกัน มาก่อนเคยมีคู่มาก่อนแต่พอวันหนึ่ง
ไม่อะแอนว่ามีเรียเนี่ยเก่งกว่าแอนอีกคือเขาเชี่ยวชาญแล้วก็แก้ปัญหาแข็งแกร่งแล้วก็เหมือนคนออกกำลังกายมาหนักกว่าเรา
แข็งแกร่ง เออ
เขามีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงกว่าแอนเยอะแอนไม่กล้าไปตักเตือนเขาเรื่องนี้เลยแอนรู้ว่าเขาจะจัดการตัวเองได้ค่ะ
แสดงว่าพี่แอนมีในกล้ามเนื้อร่างกายแต่พี่นัทคือมีกล้ามเนื้อหัวใจที่แข็งแรง
ใช่เขามีกล้ามเนื้อหัวใจที่บึกบึนมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแอนว่ามีเรียเป็นผู้หญิง ที่เก่งที่สุดแล้วสำหรับความเป็นผู้หญิงในวัยนี้นะคะ
แสดงว่าจัดทริปออกมาเจอกันบ่อยขึ้นแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้
ก็เนี่ยเมื่อวานก็เจอก็มาบ้านอะไรก็มานั่งคุยกันนู่นนี่นั่นมันก็ไม่มีสาระอะไรอะค่ะแค่นั้นเอง
อ่ะ
ขอบคุณนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ ก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยของการแห่งการกระทำของตน อย่าลืมสติสัมปชัญญะเป็นตัวสำคัญที่สุดในการดำเนินชีวิต พึ่งตนพึ่งธรรม ยึดหลักคำสอนพระพุทธเจ้า อย่าไปขวนขวายในการพึ่งสิ่งอื่น นอกจากหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นเหตุเป็นผล ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันของเราหัดศึกษา แล้วนำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวัน ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงในปีใหม่นี้ ก็ขอให้ทิ้งความเลวความชั่วในชีวิตของตัวเอง แก้ไขสันดานตัวเองใหม่ จะได้เริ่มต้นในการใช้ชีวิตใหม่สักทีหนึ่งนะ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนด้วย
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ